โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาดูแนวทางการแก้รหัสผ่านเครื่อง Oppo นะครับ Reno นะครับ สี่ แล้วก็ สี่จี นะครับ Reno Reno สี่ สี่จี นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกค้านะครับ ตัวนี้เราแน่นอนครับว่าถ้ามาในลักษณะนี้มันจะเป็นรูปแบบการปลดล็อกออนไลน์นะครับปลดล็อก ระยะไกลก็คือเครื่องมือถือที่ติดล็อกนะครับไม่ได้อยู่กับผมนะครับ ตัวนี้ อยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละที่นะครับแต่ฝั่งที่จะปลดล็อกออนไลน์ได้จะต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มือถือที่ติดล็อกแล้วก็สาย ยู เอส บี สักเส้นสองเส้นนะครับเผื่อไว้สำรองไว้นะครับแต่จริงๆมันใช้แฟลชแค่เส้นเดียวนะครับ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ Windows เจ็ด ขึ้นไปนะครับ เจ็ด แปดจุดหนึ่ง Windows สิบ ได้หมดนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น Reno นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ โทรไปหาลูกค้าแล้วก็พา เช็คสเปคเลยนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะลูกค้าแจ้งมาแล้วแหละนะครับว่ามันเป็นเครื่อง Reno สี่นะครับเป็น ซี พี เอส สองหนึ่งสามสามนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าสองหนึ่งสามสาม ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Snap นะครับโปรแกรมเพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆเลยนะครับผมวันนี้ล่าสุดเลย เอ่อ ซี พี เอช สองหนึ่งสามสาม อ๋อสอง สองหนึ่งหนึ่งสามครับที่จำผิด เป็น Reno สี่นะครับตัวนี้ สองหนึ่งสามสาม เดี๋ยวเราจะโทรไปเลยนะครับวิดีโอคอลทุก ทุกคนนะครับที่ได้แฟดแฟดงานกับผมจะได้วิดีโอคอลนะครับจะได้เห็นหน้ามี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ พี่ครับ ไม่ได้ยิน ฮัลโหลครับ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คสเปคกันก่อนดีกว่านะครับพี่เริ่มแรกเลยครับแตะไปที่โทรฉุกเฉินครับ
อยู่ฉุกเฉิน
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็กดดอกจันสี่เหลี่ยมครับ
ดอกจันสี่เหลี่ยม
แปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยมครับ ครับแล้วก็กดไปที่คำว่า
ค่ะ
software version นะครับอันนี้เป็นเพียงอันนี้เป็นแค่
software version
เป็นเพียงแค่การ
software version อ่ะ
เช็ครุ่นนะครับแต่จริงๆเราเช็คมาแล้วแหละ
จ้า อันนี้ เห็นไหม
ครับถ่ายบนๆให้ดูหน่อยครับพี่แต่จริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับว่ามันเป็น
บนบนใช่ไหม
Reno สี่นะครับแต่เราอยากจะเช็คเพื่อให้มันเป็นมาตรฐานนะครับว่าการปลดล็อกมันจะต้องเช็ครุ่นที่แม่นเป๊ะก่อนตัวนี้นะครับ
เห็นไหมเอ่ย
โมเดลเป็น ซี พี เอช สองหนึ่ง พี่ครับรบกวนขยับไปซ้ายอีกสักนิดหน่อยครับ ข้างบนครับ
ข้างบนนะ
ครับอ่าโอเค ตัวนี้เป็นโมเดล ซี พี เอช สองหนึ่งสามสาม นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับผม นี่ดูลางๆนะครับท่านผู้ชม ดูได้ประมาณนี้ เราก็เอาตัวนี้นะครับไป search ในเน็ต มันก็จะบอกชื่อรุ่นชื่อโมเดลของเรานะครับ มันก็จะง่ายต่อการทำงานนะครับ ตัวนี้จะบอกเบอร์ ซี พี ยู ด้วย ตัวนี้เป็น Snap นะครับ โอเค โอเคครับ พี่ปิดเครื่องตัวติดรหัสลงได้เลยครับ ครับ
ค่ะ ปิดเครื่องเลยนะเดี๋ยวนะ
ครับผม โอเคครับ ทีนี้เราก็จะต้องบิวเข้าไปในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เขาก็จะส่งเลขตัวนี้มาให้ครับ มันจะเป็นเลข Ultra Viewer นะครับ หรือว่า TeamViewer ก็ได้ครับ แต่หลังๆมา ผมจะใช้แต่โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้มันยังไม่ใช่โปรแกรมปลดล็อกนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นโปรแกรมที่รีโมทคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลเฉยๆนะครับ คอมคอมพิวเตอร์ระยะไกลหมายความว่า ผมจะสามารถเข้าไปคลิกเมาส์กดคีย์บอร์ด หรือว่า เอ่อแก้โปรแกรมได้ในคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็จะส่งเลขนี้มาให้ ผมก็จะเอามากรอกนะครับ มากรอกที่คอมผมอย่างนี้ กรอกลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผมฝั่งผมก็ต้องมีโปรแกรมแบบนี้นะครับ มันมันถึงจะเชื่อมกันได้ไปคอมสองฝั่ง ผมก็จะเอาเลขที่เขาให้มามากรอก ซี ซี เก้าแปดห้าแปดหนึ่งสาม มากรอกตัวนี้นะครับ แล้วก็ password เจ็ดเก้าหกกรอกเข้าไป แล้วก็กด connect to pass ออกไปนะครับ มันก็จะไปสู่หน้าจอนะครับ เป็นคอมอีกจอหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จอใหญ่ด้วย เดี๋ยวย่อก่อนนะครับ ก็จะไปสู่คอมอีกจอหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับกล้องก่อน พวกโปรแกรมอะไรเราเป็นคนเซตให้หมดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องมีพื้นฐานเรื่องคอมพิวเตอร์มานะครับผม ขอแค่ฝั่งที่จะแก้ล็อกนะครับ มีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็มือถือที่ติดล็อกนะครับ สาย ยู เอส บี สักเส้นสองเส้น คอมหรือโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ หรือจะเป็นพวกคอม All in One ก็ได้นะครับ All in One พี ซี ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows แต่ทำไมจอมันจ้าๆจังนะครับ โอเคครับ ตัวโปรแกรมที่เราจะใช้ก็จะเป็น Unlock Tool นะครับ เราไม่ไม่ปิดโปรแกรมนะครับ กดให้ดูทุกขั้นทุกตอนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Reno นะครับ Reno นะ ผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยแน่นอังกฤษเท่าไหร่ครับ ตัวนี้เป็น Reno นะครับ Reno สี่ เราก็โมเดลมันจะเป็น ซี พี เอช ก็กดเข้าไปเลยครับ ซี พี เอช สองหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ มันก็จะเจอเป็น Reno สี่ จี นะครับ เป็น ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้แต่ก่อนนะ ซี พี ยู เบอร์นี้นะยังไม่มีค่ายไหนที่เจาะได้นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาเลย โอเค โอเคครับพี่ ตอนนี้ต่อสายแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เสียบเสียบสายไว้กับคอมอยู่เนาะ เครื่อง Oppo
ค่ะ
โอเคครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ผมก็จะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ Factory Reset ไปเลย นี่เราจะคุยผ่านวิดีโอคอลทุกเจ้านะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับผม มันขึ้นว่า factory reset user data เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ข้ามในส่วนของ storage ด้วย เก็บไว้นั่นแหละครับ ถ้าว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปแคปรูปก่อนนะครับ เพื่อส่งงานหน่อยโอเคครับพี่ถอดสายแล้วเปิดเครื่องเลยครับ ตัวเครื่องเปิดเองไหมครับ
ค่ะ
อ่ารบกวนถ่ายให้ดูหน่อยครับ
ค่ะถอดสายเลยนะ
ครับถอดสายได้เลยครับ ถ้าตัวถ้าตัวเครื่องมีแบตสามารถถอดสายได้เลย
ค่ะ
ตัวเครื่องก็จะยิงคำสั่ง
โอเค
wipe data อัตโนมัตินะครับ
แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ตัวเครื่องจะเปิดเองครับพี่
อ๋อโอเคจ้ามันเป็นสีดำๆอยู่
น่า ใช่ครับ เดี๋ยวเราบูตครับสักครู่ อ่ามาแล้วครับนี่ปลดปลดแบบปลดให้เห็นกันสดๆกดโปรแกรมให้ดูนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านไหนมีโปรแกรมก็สามารถกดตามได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านไหนมีโปรแกรมแล้วยังแบบว่าเซตคอมไม่ค่อยลงนะครับ ก็ลองทักมามีได้นะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้เรามองในแบบว่ามุมยูททั่วไปกับมุมช่างนะครับ ถ้ายูททั่วไปเราก็แนะนำว่าแก้เป็นออนไลน์เป็นรายเครื่องจะคุ้มกว่านะครับตัวนี้เพราะว่าถ้าจะให้ยูทไปซื้อแบบว่าโปรแกรมมาเพื่อทำแค่เครื่องเดียวมันคงไม่คุ้มนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นสายงานช่างอะครับ ถ้าลงโปรแกรมอาจจะคุ้มนะครับ คุ้มอยู่ตัวนี้เพราะว่าโปรแกรมมันก็ไปได้หลากหลายทางนะครับรอตัวเครื่องบูตนะครับ สักครู่ไม่นานครับ อันนี้มาบูตสองแล้ว บูตสองของ Android สิบ ขึ้นไปของ Oppo จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าขาว หน้าขาวเหมือนกล่องประตูนะครับ กล้องเรามัน เดี๋ยวปรับปรับแสงกันให้ก่อนครับโอเคครับ อ่า สามารถตั้งค่าเลือกภาษาปกติได้เลยครับพี่ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกว่าทำไมเครื่องนี้ถึงได้มาปลดนะครับ พี่แกเล่าให้ฟังว่า อ่าพี่แกตั้งใบหน้านะครับ แล้วมันแบบว่า เขาสแกนผิดซ้ำๆหลายรอบนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
กด
ปิดไฟ
กดข้ามได้ไหมครับ
ไปกด password แป๊บนึง
อ๋อโอเคครับ
จำ password ไม่ได้
เอ่อพี่แกเล่าให้ฟังนะครับว่าแก ตั้งใบหน้าไว้นะครับ แล้วก็แบบว่ามันสแกนผิดหลายๆรอบนะครับ มันทำให้ตัวเครื่องล็อกนะครับ เริ่มแรกมันจะ ให้เราล็อกล็อกเป็นเวลาเป็นชั่วโมงมาก่อนนะครับ ทีนี้พอมันจำไม่ได้หลายๆรอบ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 นะครับ ใส่รหัสก็ผิดมันก็จะติดล็อกเป็น แบบไม่ให้ใช้เครื่องเลยนะครับ ตรงนี้ เวลาเราตั้ง ตั้งรหัสผ่านเอ้ยตั้งแบบว่าสแกนปลดล็อกด้วยใบหน้า หรือว่าตั้งด้วยลายนิ้วมือครับ แนะนำว่าให้จดรหัสไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่เกิดกรณีการลืมรหัสผ่านแล้วมาปลดนะครับตัวนี้
มันกำลังอัปเดตอยู่
รอสักครู่ครับ พี่ครับตัวนี้ของพี่เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำไมถึงลืมรหัส
อะไรนะคะ
ทำไมถึงลืมรหัสพี่รบกวนเล่าให้ฟังอีกสักรอบได้ไหมครับ
อ๋อ ทำไมถึงลืมรหัสใช่ไหมปกติพี่ก็ใช้รหัสเดิมนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่า มันทำไมไม่รู้มันเชื่อใช้ไม่ได้ ก่อนนั้นอีพี่เล่นโทรศัพท์แล้วก็พี่หลับ หลับไป หลับไปแล้วมันสแกนมันน่าจะสแกนหน้าค่ะ แล้วมันสแกนไม่ได้แต่ตื่นมาตอนเช้ามันก็
อ๋อ
อะไรนะ
มันน่าจะสัก
ตื่นมาตอนเช้ามันก็บอกว่าโทรศัพท์ล็อก
ตัวนี้
อืมน่าจะสแกนหน้าผิดหลายรอบเพราะมันมืดด้วยเพราะว่าเราหลับไง
ใช่ ใช่ตัวนี้นะท่านผู้ชม
เราเล่นตอนกลางคืนแล้วเราไม่ได้เปิดไฟไงค่ะ
นิ้วมือก็เป็นนะครับ บางทีมันสแกนผิดหลายรอบมันมีสิทธิ์
ไม่คัดลอกไม่ต้องคัดลอกใช่ไหม
ทำ ใช่ครับพี่
แล้วก็พอมันน่าจะสแกนหลายรอบแล้วตื่นมามันก็เลยแบบไม่ได้แล้วพี่ก็เลยกด restart เครื่อง
อ๋อ
ลองกด restart เครื่องแล้วทีนี้มันก็เลยแบบว่าเข้าเริ่มรหัสใหม่ครั้งแรก
อืม
มันก็เลยพี่ใส่รหัสที่ว่าปกติเคยใช้มันใช้ไม่ได้แต่พี่เคยไปถามร้านเขาบอกว่าต้องใส่รหัสที่เราใส่ครั้งแรก
ครับ
ที่เราตั้งครั้งแรกพี่ตั้งครั้งแรกแล้วพี่ใช้มาเป็นปีกว่าพี่เปลี่ยนไปสองสามรอบแล้วพี่จำไม่ได้แล้ว
ลืมเลย อ๋อ กดข้ามเลยครับหน้านี้ Gmail
เดี๋ยวนะ โอเค ข้ามหมดเนาะ
ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะท่านผู้ชมบางทีผมสแกนไม่ติดก็
แล้วก็
บางทีมันสแกนไม่ติดมันมันไม่ติดหลายๆรอบมันมีสิทธิ์เครื่องเราจะล็อกนะครับ
อันนี้
ตรงนี้
ยอมรับ
ต้องระวังนะครับ บางที ให้แบบว่าเราก็ต้องจดรหัสไปด้วยนะครับ
ไปหลัง
เพราะว่า
ไปหลัง
คลิปที่ผมทำขึ้นมาสอนตั้งรหัสผ่านนะมันก็ผมจะบอกเสมอนะว่า
อันนี้นะแล้ว ไม่ไม่มีแล้วเนาะ
ให้จดรหัสไว้ เข้าเครื่องได้แล้วนะครับ อ่ารบกวนพี่
แล้วยังไงต่อ
พี่เช็ครูปภาพได้เลยครับว่ารูปภาพยังอยู่ไหมตัวนี้พี่แกมีโจทย์ให้ผมด้วยนะว่าต้องการรูปภาพกับวิดีโอ
ค่ะ
ผมก็ มีก็จัดให้ได้ครับถ้าอยากได้รูปภาพนะครับถ้าประสงค์จะเอารูปภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนเข้าเงื่อนไขปลดออนไลน์นะผมปลดให้ทุกเครื่องนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขการปลดนะครับ เพราะการปลดออนไลน์จะอิงจาก ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ แต่ทุกวันนี้โปรแกรมมันเล่นเล่นได้เยอะกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนะโปรแกรมมันมันจะยังเจาะ ซี พี ยู บางเบอร์ไม่ได้แต่ทุกวันนี้มันเจาะได้เยอะ ตัวนี้เป็นคลิปสดๆนะครับ
อยู่ค่ะแต่ว่าบางอันก็ไม่ครบแต่ไม่เป็นไรอ้อมาละมาละ
มันจะค่อยๆ
ครบแล้วค่ะ
มันจะค่อยๆมาพี่ ลองเช็คดูครับ
อ๋อ
พวกไฟล์รูปวิดีโอยังอยู่ไหมครับ อันถ้าจะปลดในส่วนนี้นะ
เพลง เพลงไม่มีค่ะแต่ว่า มีแอมจะมีวิดีโอที่ไว้ถ่ายเวลาตอนไปเรียน
พูดง่าย ในส่วน storage ล่ะครับจะอยู่ครบหมด
นะ มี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  วิดีโอที่ไปเรียน
ครบไหมครับครบอยู่เนาะ
มีค่ะมีมีค่ะ
เพราะในเพราะว่าในส่วนคำสั่งที่ใช้ปลดไปมันจะข้ามนะครับในส่วนนี้
โอเคค่ะมีค่ะมีแล้วค่ะ
โอเคครับงั้นท่านผู้ชมผมจะปิดวิดีโอเลยนะครับ ก็เราขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ
มีแล้วค่ะ
นี่นะครับ เครื่องรุ่นนี้ราคาก็ราคาสูงอยู่นะครับ Reno
ได้ค่ะได้มีแล้วค่ะได้
Reno นี่น่าจะหลัก หลัก แปดพัน หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจราคา
แล้วอันนี้เดี๋ยวพี่ต้องโอนให้น้อง ยังไงเอ่ย
ครับเดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับ
โอเคค่ะ
อ่า
อ๋ออันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับพี่รบกวนถ่าย
อันนี้พี่ คะ
ครับถ่ายหน้าจอมือถือหลักลงในแชทให้หน่อยนะครับหน้านี้หน้าปกติเลย
จ้าโอเคได้จ้าเดี๋ยวพี่ถ่ายให้นะ
ครับขอบคุณมากเลยครับพี่ ครับ
แล้วพี่ต้องปิดกล้องก่อนไหม
ก็ปิดก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค
ก็
ยังไงเอ่ยปิดกล้อง
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะปิดวิดีโอแล้ว
กล้องโอเคนะพี่ถ่าย
ก็ถ้าลูกค้า happy ผมก็ happy ด้วยนะครับบางทีก็รูปภาพมันสำคัญนะครับบางที รูปภาพนะเราไม่สามารถย้อนกลับเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปถ่ายได้นะผมเคยผมมันมีหลายเคสนะที่มาปลดรหัสผ่านแล้วรูปภาพข้อมูลอยู่ครบคือ
เดี๋ยวนะคะ
ในเครื่องนั้นนะเขาต้องเขาต้องการมากนะครับ
ไลน์
ผมจะเล่าดีไหมเคสนี้ไม่ไม่เล่าดีกว่านะครับมันเป็นข้อมูลลูกค้า
นะ
มันมีหมดนะครับบางทีแบบมีแบบ เขามาให้แบบว่ากู้ข้อมูล อะไรก็มีนะครับ
ค่ะ
มีหลายเคส
ส่งไปแล้วค่ะ
เพราะว่าบางทีพวกรูปภาพก็คือเราไม่สามารถย้อนเวลากลับ สมมติว่ามันเดี๋ยวผมจะเล่ามันมีคนคนหนึ่งนะเคยเคยอยู่ด้วยกันใช่ป่ะครับ แล้วรูปภาพนะ แล้วแบบในวันหนึ่งอ่ะคนคนนั้นน่ะเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่รูปภาพนั้นน่ะมันเหมือนว่าเป็นความทรงจำอะครับ เขาก็ต้องการรูปภาพนั้นมันก็มีนะครับ เคสในกรณีแบบนั้น อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการปลดรหัสผ่านหน้าจอ รูปภาพอยู่ครบ
น้องคะ ยังอยู่อยู่ไหม
ครับยังอยู่ครับพี่
โอเค <laughs> ตกใจเห็นเงียบไป
ครับ <laughs> พอดี
โอเคจ้ะ
ครับ
แล้วต้องทำยังไงต่อ
ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่ ผมก็จะ connect ออกจากคอมแล้วครับจังหวะนี้ปิดคอมก่อนครับ
อ๋อ โอเคได้ค่ะ โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้พี่นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมจบแล้ว แต่ผมจะไม่ค่อยอัพงานลงในเพจเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ผมเวลามันค่อนข้างน้อยนะครับ เวลาทำงาน หรือว่าเวลาไม่ไม่ไม่แทบไม่ ผมทำงาน ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมอัพอันไหนอันนึงอ่ะผมก็จะอัพ YouTube ผมก็อัพทุกวันแล้วครับ บางท่านถามเฮ้ย ทำไมผมไม่อัพเพจเลยก็มันเวลาไม่เหลือครับท่านผู้ชมไม่ค่อยมีคนดูแลให้เลยเพจก็มันทำเองคนเดียวทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ บางทีผมตกตกหล่นแชทไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทักแชทมาไม่ได้ตอบอะไรประมาณนี้มันมันตกหล่นก็ลองทักมาอีกรอบนะครับ ก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนแต่แบบว่าถ้าอยากให้ผมตอบเร็วๆหนาทักไลน์มาเลยครับ หรือโทรมาเลยก็ได้ เพราะว่าไลน์มือถือมันมันอยู่กับผมตลอด แต่ถ้าเป็นเพจนะเพจผมต้องมาเปิดคอมนะครับ ผมผมจะไม่ได้ล็อกอินเพจในมือถือ เพราะว่า มันไม่ได้เครื่องนี้มัน มีปัญหาอยู่เปิดเพจไม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการแก้อันนี้เราก็ผ่านผ่านกันแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ เป็นแนวทาง guideline ถ้าท่านไหนมีโปรแกรมก็จัดตามได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีโปรแกรมหรือไม่สะดวกนะครับ อยากจะแก้ล็อกแค่หนึ่งเครื่อง มีแค่เครื่องเดียวนะครับ หรืออยากจะได้รูปภาพก็ รูปภาพวิดีโอก็ลองมาคุยกันได้นะครับ ถ้าเครื่องไหนเข้าเงื่อนไขการทำเราทำให้ได้หมดทุกเครื่องนะครับทีนี้ โอเคครับ